จากกรณีเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุหญิงไทย ทราบชื่อต่อมาเป็นนางทับทิม ซูฮาวสัน อายุ 57 ปี ขับรถยนต์ชนกับนายเบนจามิน เคเบิล อายุ 22 ปี จนเสียชีวิตในเมืองมิชิแกน สหรัฐอเมริกา แล้วได้หลบหนีกลับมายังประเทศไทย และมีสื่อต่างประเทศได้นำเสนอข่าว ว่าทางการสหรัฐได้ประสานแจ้งขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนมายังประเทศไทย และต่อมาเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ได้เชิญตัวนางทับทิมมาเปิดใจต่อสื่อมวลชนในกรณีดังกล่าว โดยยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และต้องการเดินทางกลับไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั้น วันนี้นางทับทิม ซูฮาวสันได้พร้อมออกเดินทางกลับไปยังเมืองมิชิแกน สหรัฐอเมริกา โดยใช้เวลาในการเดินทาง 1 วัน โดยปลายทางจะมีเจ้าหน้าที่ FBI รอรับการมอบตัวดังกล่าว เบื้องต้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกในเบื้องต้น และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในเบื้องต้น เพื่อให้นางทับทิมนั้นลดความกังวล และมีความพร้อมในการเดินทางดังกล่าว